โครงการประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ หรือโครงการTEDET มุ่งเน้นการประเมินที่ให้นักเรียนได้ทดสอบความรู้ความสามารถในวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เพื่อวิเคราะห์ศักยภาพที่ได้เรียนมา รายงานผลเป็นรายบุคคลฉบับใหม่นี้ จึงได้ปรับปรุงและเพิ่มบทวิเคราะห์ที่มีรายละเอียดมากยิ่งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ประโยชน์ในการนำข้อมูลมาปรับปรุงและพัฒนาความรู้ความสามารถของนักเรียน เพื่อก้าวสู่การศึกษาในระดับที่สูงขึ้นต่อไป ปกรายงานผลวิชาวิทยาศาสตร์ จะมีชื่อ นามสกุล โรงเรียน ระดับชั้น จังหวัดของนักเรียน และวิชาที่นักเรียนสอบประเมิน โดยชื่อและนามสกุลของนักเรียนจะมีระบุในทุกๆหน้าเพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของข้อมูล หน้าที่ 1 นักเรียนจะได้พบกับคะแนนผลการประเมินที่ได้จากคะแนนเต็ม 150 คะแนน ตารางที่ 1 คะแนนผลการประเมินรายบุคคล ตารางนี้เป็นตารางที่แสดงคะแนนแยกตามระดับความยากของข้อสอบ ระดับพื้นฐานคะแนนเต็ม 50 คะแนน ระดับกลางคะแนนเต็ม 50 คะแนน และระดับประยุกต์คะแนนเต็ม 50 คะแนน รวมทั้งหมด 150 คะแนน และเทียบเป็นร้อยละของคะแนนที่ได้ ในตารางคะแนนผลการประเมินรายบุคคล ได้มีการบอกตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่จะทำให้นักเรียนทราบว่าคะแนนที่ได้นั้นเมื่อเรียงลำดับคะแนนของนักเรียนที่เข้าสอบทั้งหมดในระดับชั้นเดียวกัน จากน้อยไปมาก คะแนนของนักเรียนอยู่ในตำแหน่งใด ตารางที่ 2 ค่าสถิติพื้นฐาน เป็นตารางที่แสดงค่าสถิติ ในตารางนี้ประกอบด้วยวิชา ระดับชั้นของนักเรียนจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบทั้งหมด คะแนนเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน คะแนนต่ำสุด และคะแนนสูงสุดของวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นเดียวกัน โดยข้อมูลเหล่านี้นักเรียนสามารถใช้เป็นข้อมูลในการเปรียบเทียบคะแนนของนักเรียนกับสถิติของทุกคนที่เข้าสอบระดับชั้นเดียวกันได้ทั้งประเทศ ตารางที่ 3 อันดับที่ของการประเมิน ตารางนี้บอกถึงอันดับที่ของนักเรียนเมื่อเทียบกับจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบในระดับชั้นเดียวกัน โดยแบ่งเป็นอันดับที่ในระดับโรงเรียน อันดับที่ในระดับจังหวัด อันดับที่ในระดับภูมิภาค และอันดับที่ในระดับประเทศ ตารางที่ 4 ตารางคะแนนที่ผ่านมาในแต่ละปี ตารางนี้เป็นตารางคะแนนสอบของนักเรียนในแต่ละปีที่เข้าสอบ หน้าที่ 2 ตารางที่ 1 ผลการวิเคราะห์ตามสาระการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ โดยแบ่งคะแนนของนักเรียนออกตามสาระการเรียนรู้ 3 สาระดังนี้ 1. วิทยาศาสตร์ชีวภาพ 2. วิทยาศาสตร์กายภาพ และ 3. วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ ในตารางจะบอกคะแนนเต็มของแต่ละสาระการเรียนรู้ คะแนนเฉลี่ยของนักเรียนที่เข้าสอบในระดับชั้นเดียวกัน ร้อยละของคะแนนเฉลี่ย คะแนนที่ได้ของนักเรียน และร้อยละของคะแนนที่ได้ของนักเรียน พร้อมทั้งกราฟแสดงร้อยละของคะแนนเฉลี่ย เทียบกับร้อยละของคะแนนที่ได้ ตารางที่ 2 ผลการประเมิน เป็นตารางที่แสดงผลการประเมินของนักเรียนตามสาระการเรียนรู้ แสดงให้เห็นถึงจุดแข็ง จุดอ่อน และแนวทางในการฝึกฝนพัฒนาตนเองในแต่ละสาระการเรียนรู้ หน้าที่ 3 ตารางที่ 1 ผลการวิเคราะห์ตามทักษะการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ โดยแบ่งคะแนนของนักเรียนออกตามทักษะการเรียนรู้ 4 ทักษะดังนี้ 1. ความรู้และแนวความคิดหลักทางวิทยาศาสตร์ 2. ความเข้าใจการอธิบาย 3. ทักษะการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และ 4. การนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไปใช้ในชีวิต ในตารางจะบอกคะแนนเต็มของแต่ละทักษะการเรียนรู้ คะแนนเฉลี่ยของนักเรียนที่เข้าสอบในระดับชั้นเดียวกัน ร้อยละของคะแนนเฉลี่ย คะแนนที่ได้ของนักเรียน และร้อยละของคะแนนที่ได้ของนักเรียน พร้อมทั้งกราฟแสดงร้อยละของคะแนนเฉลี่ย เทียบกับร้อยละของคะแนนที่ได้ ตารางที่ 2 ผลการประเมิน เป็นตารางที่แสดงผลการประเมินของนักเรียนตามทักษะการเรียนรู้ เพื่อแสดงให้เห็นถึงจุดแข็ง จุดอ่อน และแนวทางในการฝึกฝนพัฒนาตนเองในแต่ละทักษะการเรียนรู้ หน้าที่ 4 การวิเคราะห์โจทย์ประเมินรายข้อของข้อสอบทั้ง 30 ข้อ ซึ่งจะบอกว่าในแต่ละข้อนั้นมีการประเมินในสาระการเรียนรู้อะไรบ้าง มีทักษะอะไร มีเนื้อหาในการประเมิน คำตอบที่ถูกต้อง และคำตอบของนักเรียน รวมถึงมีการแสดงร้อยละของนักเรียนที่เข้าสอบที่ตอบถูกในข้อนี้ด้วย ซึ่งจะทำให้รู้ว่าโจทย์ข้อนั้นๆ มีนักเรียนตอบถูกมากน้อยแค่ไหน และนอกจากนี้ทางโครงการTEDETยังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาตนเองของนักเรียน โดยข้อที่นักเรียนตอบผิด จะมีเฉลยพร้อมแนวความคิด พร้อมทั้งโจทย์ซ่อมเสริมหรือคลินิก เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกฝนเพิ่มเติม โดยที่นักเรียนสามารถเข้าระบบคลินิกได้ ด้วยการสแกน QR Code เพื่อฝึกฝนเพิ่มเติมทางมุมขวาบนของหน้านี้ได้เลยนะครับ และในหน้าที่ 5 ของรายงานผลรายบุคคลฉบับนี้ ได้มีแนวทางในการพัฒนาและยกระดับความสามารถทางวิทยาศาสตร์ โดยแบ่งลำดับขั้นในการพัฒนาเป็นแนวทางที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ ทางโครงการTEDETหวังเป็นอย่างยิ่ง ว่านักเรียนจะสามารถนำรายงานผลฉบับนี้ ไปใช้ในการพัฒนาศักยภาพของตนเอง และก้าวสู่เป้าหมายทางการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นต่อไป ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ www.tdet.or.th หรือ Facebook TEDET ได้เลยนะครับ